วันนี้เราก็อยู่กันที่เมืองมิดแลนด์นะคะ ติดกับเมืองหลวงของเพิร์ธนะคะ ก็พามาชมบรรยากาศยามเช้าๆ ของเออสวนเดินเล่นสนามเดินเล่นของหมู่บ้านมิดแลนด์นะคะ เมื่อคืนเราก็พักกันที่นี่ค่ะ ที่เมืองมิดแลนด์นะคะ เราก็พามาชมบรรยากาศยามเช้าๆ ก็จะมีคนมาเดินเล่นนะคะ อ่าค่ะแล้วก็ข้างๆก็จะเป็นเอ่อเมืองล้อมรอบมีสนามให้เดิน สวนหย่อมเขาใหญ่มากนะคะ จัดสวยงาม อุ้ยนกคล็อกกี้สีดำทุกคนนะคะ จัดสวยงามแล้วก็เป็นที่สำหรับพักผ่อนพาน้องหมามาเดินเล่นนะคะ นี่เลยอุ้ยดอกไม้ออกหลายแบบเลยละค่ะ อันนี้คือต้น blackboy นะคะ ต้น blackboy แห่งออสเตรเลียนะ จะเป็นต้นไม้อนุรักษ์ของเมือง นี้จะเป็นต้น blackboy เพศผู้นะคะ นี่นะคะเพศผู้แต่อันนั้นเขางอลงไปนะ <laughs> ถ้าเพศเมียจะมีดอกล้อมรอบต้นนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ธรรมชาติบรรยากาศยามเช้าๆก็จะเป็น สวนหย่อมสนามเดินเล่นพักผ่อนของเมืองนะ ทุกหมู่บ้านจะต้องมีที่สำหรับเดินเล่นพักผ่อนสำหรับน้องหมาสำหรับคนออกกำลังกายเดินชมธรรมชาติ แล้วก็สวนหย่อมจะเป็นต้นไม้เยอะมากนะ แต่ว่าถ้าเป็นจิงโจ้เขาก็จะมีเหมือนกันค่ะ แต่เขาจะกั้นเป็นแห่งๆของเขานะอ่าอยู่แถบไหนแถบนั้นหญิงเห็นเหมือนมีดอกอะไรหล่นลงมานะขอขอเดินไปดูนะทุกคน มันสวยมากเลยและยังไม่เคยเห็นดอกนี้เลยแล้วมาจากไหนอย่างไรแล้วเนี่ย อืม โอ้ย เออแปลกนะนะเอาเอาดอกนี้ดอกนี้ดอกนี้ เก็บดอกนี้มันเหมือนมีคนเก็บอ่ะ เหมือนมีคนเก็บแล้วก็แห้งแล้วอ่ะ อ่า นี่คือดอกไม้นะจ๊ะ นี่ละค่ะนะคะ อ่า แปลก สวยงาม หรืออาจจะเป็นนก อุ้ย หล่นเต็มเลยทุกคน อ่าน่าจะเป็นนก อันนี้ก็เป็นดอกไม้เนี่ย เออ เราไม่ได้ไปเก็บเขานะ แต่มีคนเก็บน่าจะเป็นนก เพราะว่านกหลายสายพันธุ์มากนู่นน่ะ มีต้นไม้มีโพรงไม้ นะคะ เนี่ยก็จะมาเดินเล่นบางทีก็เอาน้องหมามาด้วย แต่วันนี้ไม่เอาน้องหมามาหรอกค่ะ ถ้าเอามาแล้วเราไม่ได้ทำอะไรหรอกเรามัวแต่ดึงเขาเพราะเขาตัวใหญ่ นี่ทุกคนสวยงามมากๆเลยค่ะ อ่า น่ารักมากๆเลย เราก็ไปกันต่อนะจ๊ะ เผื่อจะได้เห็นอดอกไม้หลายๆชนิดนะ เดี๋ยวจะพาชมอดอกไม้ ดอกแบงเชียนะคะ แต่เราชมสถานที่กันก่อนนะคะ โอ้ย จริงๆนะ ดอกไม้นี่หล่นมาเกลื่อนเลยอะ นกคล็อกกี้สีดำเมื่อกี้นะคะ <laughs> สวนหย่อมเขาก็ หน้านี้ก็จะมีน้ำบ้าง มีเป็ดด้วยนะ อ่า แต่ว่าน้ำไม่เยอะ แห้งเร็วมากเลย นี่คือต้นแบล็คบอยนะคะ แบล็กบอยแห่งออสเตรเลียนะคะ อันนี้ดอกยาวมากๆเลยอะดอกสูงมากเลยนะคะ อ่านี่แหละค่ะ ต้นไม้อนุรักษ์ของเมืองนะคะ ส่วนต้นไม้เขาก็จะเป็นแหลมๆแบบนี้นะสำหรับหน้าร้อนและหน้าหนาว อ่า นะคะอันนี้ก็ไปกันแบบช้าๆ มีต้นไม้ออกดอกแบบนั้นอยู่ต้นหนึ่งนะสวยงาม เนี่ยนกนะคะ อันนี้คือนกนะคะเขามาจิกลงมาเพื่อหาหาเมล็ดพันธุ์กินอะเหมือนถั่วนะคะ อ่า ไม่มีคนเดินเลยนะคะ ก็มีหญิงนี่แหละเดินอยู่คนเดียว อ่า หญิงก็จะเดินเข้าป่าลึกมันก็จะไม่ดีนะทุกคน <laughs> แต่ยังไม่เคยเข้ามาแถบนี้เลยนะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นดอกไม้นะคะ ดอกแบงเชียอีกชนิดหนึ่งนะ เขาจะมี เขาจะเป็นสายพันธุ์เดียวเดียวกัน แต่ว่าเขาอาจจะมีชื่อที่เอ่อเหมือนกุหลาบสายพันธุ์ต่างๆ อะไรแบบนี้นะจ๊ะ <laughs> เราก็จะเดินมาประมาณนี้แหละ อันนี้คือทางจิงโจ้นะคะ ทางจิงโจ้ ก็จะไม่เข้าไปลึกมากหรอกค่ะ อุ้ย มันมีดอกไม้อะ มันมีดอกไม้น่ะ มันยั่วยวนใจให้ฉันเดินเข้าไป <laughs> ทุกคน มีใครเห็นดอกไม้มั่ง นี่แหละค่ะนะคะ ที่นี่ออสเตรเลีย ดอกไม้ก็จะแปลกไปหลายสายพันธุ์เลยแหละ นะคะ นี่เลย อ่านะคะ <laughs> นี่ค่ะ โอ้ย ดอกไม้สวยงามมากๆเลย ดูดูดูสีเขานะ สีออกส้มๆ ให้ทุกคนฟังเสียงธรรมชาตินะคะ อืม นี่นะจ๊ะ อืม มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ นะคะ อันนี้เป็นสายพันธุ์สีเหลือง อ่า มีหลายสายพันธุ์มากๆเลยค่ะ สายพันธุ์สีเหลืองก็จะเป็นต้นดอกหญ้าค่ะ แต่ว่าชื่ออะไรนี่ไม่ต้องถามนะคะ <laughs> เพราะเราไม่ใช่คนออสเตรเลียแท้ๆเราก็จะไม่ค่อยรู้จักนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นไม้ อ่า คล้ายๆต้น อ่า แบงเชียเหมือนกันค่ะทุกคน แต่เขา เขาจะมีดอกเล็กๆแบบนี้นะคะ อืม นี่ค่ะ อืม นะคะ นะก็มิดแลนด์จะเป็นเมืองที่เจริญมากๆเมืองหนึ่งทุกคนดอกไม้ชนิดนี้สวยมากเลยค่ะ แต่ว่าเขาเขาเป็นดอกเล็ก อ่า เขาเป็นดอกเล็กค่ะ แต่ว่าเขาดอกแน่นมากเลยอ่ะ นี่ดอกแน่นมากเลยค่ะ อืม สวยงามจริงๆเลย ดอกแน่นมาก ดอกเยอะอะค่ะ อืม นะคะ อ่า แล้วก็เข้ามา ในป่าลึก นิดนึงแล้วนะ เราก็จะเดินกันแบบ เงียบๆนะ เพราะว่าหญิงยังไม่เคยมา แถบนี้เลยนะ ตรงนู้นจะมีบ้านคน อืม ก็ออกถนนพอดีนะ ไม่ถึงกับเปลี่ยวมาก จริงๆเราเดินได้ทุกที่ แต่ว่าเราไม่ใช่คนพื้นที่นะ ก็จะมีทางเดินแยกไปโน่นอีกนะ อ่า อ่า เดี๋ยว อ่า เดี๋ยวกลับมาดูนะคะ แอ่งตรงนี้สวยงามมากเลย พาชมตรงนี้ก่อนนะ นี่ก็จะเป็นสัญลักษณ์ที่เราจะเดิน นี่ก็จะเป็นดอกไม้อีกชนิดหนึ่ง อ่า นี่ค่ะ เนี่ยที่นกจิกลงมา เขากิน เขากินข้างในอ่ะ ข้างในมันจะมีเมล็ด นี่ค่ะ สวยงามมากๆเลย นะคะ เช้านี้ก็อากาศหนาวเย็นมากๆค่ะ เดี๋ยวพาดูดอกบลูเรียแบบชนิดที่อยู่กับพื้นดินนะคะ อ่า นี่เลยค่ะ เขาสวยจริงๆนะ อ่า นี่คือเกสรที่เขา เขาโตแล้ว เกสรเขาก็จะ อ่า เด้งออกมาข้างบนแบบนี้นะจ๊ะ อืม สวยหวานแล้วดอกเยอะนะคะ ดอกเยอะ ดอกแยะ อุ้ย หวานๆกันเลยทีเดียวเลยจ้ะ นะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ จากออสเตรเลียนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า